ไหนดูซิคุณผู้ชมว่าด้านนี้มีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าเผื่อเราเจอ diamond <gasps> เจอ diamond <laughs> เอาละครับน้องๆอยู่กับพี่วิกกันอีกแล้วเช่นเคยกันนั่นเองซึ่งวันนี้นะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะพาน้องๆนะฮะไปตายภายในเกม minecraft กันนั่นเองนะฮะและผมบอกได้คำนึงนะผมว่าใครๆหลายๆคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะฮะก็อยากตายภายในวิดีโอนี้กันนั่นเองมันจะคืออะไรถ้าน้องๆพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าครับอย่างแรกเลยทุกคนคุณทุกคนเห็นใช่ไหมฮะว่าตอนนี้เนี่ยเลือดเราเหลือน้อยมากๆเลยนะฮะใช่แล้วครับทุกคนวันนี้นะฮะเลือดของเราเหลือแค่2หัวใจเท่านั้นนะฮะแต่ว่าผมจะทำให้2หัวใจนี้นะฮะมันเพิ่มขึ้นเป็น3หัวใจนั่นเอง ซึ่ง3หัวใจนี้นะครับน้องๆมันเกิดจากการที่เราเนี่ยจะต้องตายภายในเกม minecraft กันนั่นเอง ปกติแล้วคือเราต้องฆ่า monster นะฮะหรือว่าทำอะไรบางอย่างเพื่อที่เราจะได้หัวใจใช่ไหมฮะคุณผู้ชมแต่ว่าอันนี้นะฮะคือการที่เราจะต้องตายไปในเกม minecraft กันนั่นเองนะฮะมันจะเป็นไงนะน้องๆพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าครับอย่างแรกเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะทำการ craft อุปกรณ์เบื้องต้นก่อนละกันนะฮะเดี๋ยวเราลองดูดีกว่าทุกคนว่าแถวนี้เนี่ยมีอะไรเราสามารถทำการฆ่าตัวตายกันได้บ้างนะฮะหนึ่งสิ่งที่ผมนึกขึ้นได้เลยนะทุกคนนั่นก็คือลาวานั่นเองถ้าเกิดเราเจอลาวาถือว่าเป็นอะไรที่ perfect มากๆเลยนะฮะหรือว่าจะดำน้ำตายดีคุณผู้ชม <laughs> มัน hardcore ไปไหมวะเนี่ยคุณผู้ชมอุ้ยแต่ว่าแถวนี้ก็คือน้ำเยอะมากเลยนะทุกคน ถ้างั้นนะฮะเดี๋ยวเราจะมาตายกันในน้ำนะฮะอย่างแรกเลยคุณผู้ชมเราทำการ spawn point ไปก่อนละกันนะฮะนี่แล้วก็ดำลงมาเลยคุณผู้ชม <laughs> หลังจากนั้นนะฮะเราก็จะยืนโง่ๆในรูปแบบนี้นะฮะผมไม่มั่นใจอ่ะคุณผู้ชมว่าผมทำการ keep inventory นะฮะหรือว่าของภายในตัวไปแล้วหรือยังนั่นเองเอาไว้คุณผู้ชมเหลือ2ออกซิเจนแล้วนะฮะ1แล้วฮะคุณผู้ชมเอ้ยโอ้ shit โอ้โอ้ what <laughs> oh my god oh my god ผมนึกว่าผมจะตาย คุณผู้ชมดูหลอดเลือดแล้วเนี่ยโอ้โห แล้วคุณผู้ชมคิดว่าเราจะอยู่ในรูปแบบนี้นานขนาดไหนฮะคุณผู้ชม โอ้ขึ้นไปเพิ่มแล้วคุณผู้ชมโอ้โห อันนี้เกินคันข้อหมายมากอะคุณผู้ชมเท่ากับว่าคือเราจะต้องเกิด damage ถูกต้องไหมฮะคุณผู้ชมเราลองเกิด damage โป้มอ๋อ ต้องเกิด damage นะฮะไม่ใช่ว่าเราต้องตายนะฮะโอ้โหอย่างนี้นี่ผมคิดว่าน่าจะมากันเป็นแถบกันเลยทีเดียวนะฮะผมคิดว่าเราจะต้องหา dungeon สักหน่อยหนึ่งนะครับน้องๆหลังจากที่เราเจอ dungeon ปุ๊บนะฮะเราจะได้ลงไปฆ่าตัวตายนะฮะภายในลาวากันนั่นเองเอ้ยเราลองดูดีกว่าคุณผู้ชมว่าแถวนี้จะมีหลุมอะไรให้เรากันหรือเปล่านั่นเอง และตอนนี้นะครับทุกคนเราก็เจอหลุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วถึงเราจะมีเลือดที่เยอะนะครับน้องๆแต่ผลสุดท้ายแล้วเนี่ยยังไงนะฮะหลอดอาหารเรานะฮะมันก็ไม่ได้เยอะตามเลยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมีอาหารนะฮะนี่ก็สมมติว่าผมไปสู้กับพวกเหล่า monster นี่ผมคิดว่าหัวใจเราน่าจะขึ้นทวีคูณทวีคูณนะฮะเรียกง่ายว่าเราไม่มีวันตายเลยก็ว่าได้นะฮะคุณผู้ชม สวัสดีนี่แน่เจ้าหมูน้อยนี่แน่โอเคโอเคเออโป้งไปหนึ่งทีโอเคฮะคุณผู้ชมได้มาตั้ง6อันนะฮะผมคิดว่ารอบนี้นะฮะคุณผู้ชมเราเอาแค่อุปกรณ์เท่านั้นนะฮะที่เหลือเนี่ยเราไม่ต้องเอาอะไรเลยนะฮะทั้งชุดนะฮะหรือว่าจะเป็นโล่อะไรประมาณนี้นะฮะนี่ตกลงไปหัวใจเรายังเพิ่มคุณผู้ชม <laughs> โอเคคุณผู้ชมถ้างั้นนะฮะเราไว้แถวๆนี้ก่อนละกันนะฮะคุณผู้ชม The First ของเราเลยและหลังจากนั้นนะฮะเราจะทำการอัปเกรดอุปกรณ์ของเรานะให้เป็นในส่วนของหินไปก่อนละกันนะฮะว่าตอนนี้นะของเราถือว่าปุ๊บมากๆเลยนั่นเองนะฮะนี่ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ damage ไม่ต้องการเลยนะฮะทุกคนในนี้ผมบอกให้นะฮะด้านนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหมคุณผู้ชมน่าจะไม่มีเราอาจจะต้องลงไปลึกมากกว่าเดิมเลยด้วยซ้ำนะครับอันนี้เอามาสักประมาณ3แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็เอาเตาเผามาด้วยหลังจากนั้นเราก็วางเตาเผาไปนะฮะใส่เนื้อเข้าไปนะฮะเราลงมาดูข้างล่างกันดีกว่าครับน้องๆว่าด้านล่างเนี่ยจะมีอะไรรอต้อนรับเราอยู่หรือเปล่าอู้เราเจอเหล็กคุณผู้ชมโอ้สุดยอดไปเลยนะฮะอุปกรณ์เราจะได้พัฒนากันนั่นเองนะฮะอ้าว <laughs> มันจบแค่นี้แล้วอ่ะคุณผู้ชมโอ้โห โคตรแย่เลยนะฮะผมนึกว่ามันจะลงไปลึกมากกว่านี้นะฮะแล้วเกิดด้านนู้นล่ะครับน้องๆด้านนี้เราสามารถลงไปเพิ่มได้อีกหรือเปล่าอ่ะโอ้ด้านนี้ก็ลงมาได้แค่นี้เท่านั้นนะฮะอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ปุ๊บมากๆเลยนั่นเองแล้วเกิดเป็นด้านนี้ล่ะครับทุกคนไหนดูดิด้านนี้ล่ะเฮ้ยด้านนี้ดูเหมือนจะไปไกลได้อยู่คุณผู้ชมแต่ว่าก็ตันแล้วนั่นเองนะฮะจุดประสงค์เราภายในวันนี้นะครับทุกคนคือเราอยากสู้กับ monster นะฮะและอย่างที่สองน่ะคือเราอยากเจอลาวามากๆเลยนั่นเองนะฮะถ้าเกิดเราเจอ2อย่างนี้นะฮะคลิปวิดีโอนี้น่ะถือว่า complete มากๆเลยนั่นเองนะครับ เราต้องหาหลุมอื่นนะฮะคุณผู้ชมว่าหลุมนี้เนี่ยมันไม่สามารถตอบโจทย์คอนเทนต์ของเราได้เลยนั่นเองนะฮะตอนนี้ดูเหมือนกับว่าพระอาทิตย์เริ่มใกล้จะตกแล้วนะฮะทุกคนดีไม่ดีนี่เราจะเจอเหล่า monster ก็เป็นไปได้นะฮะโอ้เจอ monster นะฮะคุณผู้ชมคิดว่าเลือดเรามันจะพุ่งไปขนาดไหนวะผมคิดว่ามันน่าจะพุ่งมากๆเลยก็ว่าได้นะฮะทุกคนหรือว่าเราจะไปสู้กับผึ้งดีคุณผู้ชม <laughs> สู้กับผึ้งก็เป็นไปได้อยู่คุณผู้ชมเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนนู้นดีกว่าโอ้เราไม่มีกระดูกเลยอ่ะทุกคนถ้าเกิดเรามีกระดูกนี่ผมบอกได้คำเดียวเลยว่ายังไงเรามีลูกสมุนแน่ๆนะฮะสวัสดีเจ้าหมูน้อยโอ้โหอาหารเยอะๆคุณผู้ชมอาหารเยอะๆนะฮะเดี๋ยวนะโป้งไปหนึ่งทีโอเค แล้วก็ตัวนี้อุ้ยมืดพอดีเลยทุกคนโอเคโคตร perfect นะฮะเดี๋ยวกันนะเจ้าหมูน้อย เอ้ยหมูหนีผมคุณผู้ชมโอ้โห damage ขวานนี่ถือว่าปุ๊บมากๆเลยนะฮะด้านนี้มีหรือเปล่าคุณผู้ชมด้านนี้น่าจะไม่มีนะฮะเดี๋ยวเราขึ้นมาดูด้านบนกันดีกว่าเราอาจจะต้องค่อยๆ loot ไปนะฮะตามต้นไม้ไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะฮะตอนนี้ดูเหมือนกับว่าหัวใจเราเนี่ยมีทั้งหมด3แถวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนถ้าเกิดขึ้นแถวที่4และ5 6มานะผมคิดว่าผมน่าจะเป็นอมตะเลยแหละคุณผู้ชม <laughs> ดูจากตรงนั้นถ้าเกิดเราไปด้านนู้นนะฮะก็ดูเหมือนกับว่าจะมีพื้นที่โล่งโจ้งนะฮะซึ่งตรงพื้นที่โล่งโจ้งเนี่ยมันก็มีเปอร์เซ็นต์นะฮะคุณผู้ชมที่เราเนี่ยอาจจะเจอหมู่บ้านก็เป็นไปได้นะฮะเราไม่ต้องกลัวการตายเลยนะทุกคนคือยิ่งตกจากที่สูงนี่ผมยิ่งชอบเลยนะฮะคุณผู้ชมนี่ตกแล้วโป้งไปหนึ่งที <laughs> แล้วก็ลงโป้งไปหนึ่งที <laughs> โอ้ my god ก็ตลกเลยคุณผู้ชมโอเคไหนดูดิดูเหมือนกับว่าเราใกล้จะถึงแล้วนะฮะทุกคนแต่ว่าก่อนเราจะไปถึงได้นะฮะหลอดเลือดเรานี้น่าจะเต็มจอแล้วแหละคุณผู้ชม <laughs> โอเคเอ้ยตรงนั้นโอ้ยมีหลุมหรือเปล่าคุณผู้ชมโอ้มี creeper ด้วยนะฮะสวัสดี creeper ไหนระเบิดมาสิ โอ้โห creeper ระเบิดอันระเบิดมาเพื่อนระเบิดมาป้อง ระเบิดปุ๊บแล้วแบบว่าเลือดเราก็แบบเต็มๆหน่อๆมากเลยนะฮะสวัสดี creeper ในระเบิดใส่เราเดี๋ยวได้ไหม โอ้โหเยอะว่ะคุณผู้ชมโอ้โหรอบนี้แม่งโคตรเยอะเลยนะฮะเดี๋ยวทำการกินอาหารประทังชีวิตไปก่อนละกันนะฮะคุณผู้ชมนี่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเจออะไรที่มันเด็ดดวงมากกว่านี้นะฮะคุณผู้ชมนี่ผมบอกเลยโอ้สวัสดีเพื่อนทำไมท่านายเดินแปลกๆฮะโอ้ drop เหล็กให้เราด้วยคุณผู้ชมโคตร perfect นานๆเราจะเจอซอมบี้ drop เหล็กให้เราทีนะครับนี่ถ้าเกิดสมมติว่าผมทำการวางเตาเผาไว้นะฮะแล้วก็ทำการอุ้ยตรงนี้คุณผู้ชมโอ้โหเฮ้ยลงไปลึกดูคุณผู้ชมโอ้โหเฮ้ยให้ตายเลยคุณผู้ชมเราก็โดดลงไปเลยไหมคุณผู้ชมอ่ะนะ1 2 3ปึ้ม โอ้ my god โอเคโอเคทำการกินอาหารไปนะฮะระหว่างนี้นะฮะคุณผู้ชมเราจะทำการเก็บเหล็กไปนะฮะตอนนี้เรามีหลอดเลือดนะฮะคุณผู้ชม4แถวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะโคตรเยอะอ่ะน้องๆพี่บอกเลยนะฮะเมื่อกี้เห็นซอมบี้อยู่นะฮะน่าจะเป็น monster นี่ไงคุณผู้ชมโอ้อยู่ตรงหลุมเลยนะฮะระเบิดมาเพื่อน โอเคคุณผู้ชมอย่างน้อยนะฮะเราก็ยังมีหลอดเลือดที่เยอะอยู่นั่นเองนะฮะตอนนี้เราเจอ monster เรียบร้อยแล้วนะครับแต่สิ่งถัดไปเนี่ยเราอยากเจอลาวามากๆเลยนะโอ้ตายเด็กคุณผู้ชมถึงมันจะเป็นหลุมใหญ่แต่ว่าก็ยังไม่เจอลาวานะฮะลงมาด้านล่างนี้แล้วกันนะฮะโอ้โหเจอ lapis เลยคุณผู้ชม <laughs> ยิงมาเลยเพื่อนยิงมาเลยยิงมาเลย โอ้ยิงมาเลยเพื่อนโอ้โหพี่นี่อย่างชอบนะฮะเราไม่ต้องการอะไรเลย monster มันเดินหนีเราด้วยอ่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวกันนะโป้งไปหนึ่งทีโอเคโอเคไอ้พวกนี้ตายกันไปเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวกันนะโป้งไปหนึ่งทีโป้งไปหนึ่งทีโอ้ยเดี๋ยวนะโป้งไปหนึ่งทีโอเคโอ้สวัสดีเพื่อนโอ้โหนายมานอนพังงาพังงาตรงนี้ทำไมเลยเนี่ยคุณผู้ชมอันนี้เป็นม็อบตัวใหม่โอเคเราได้มานะฮะทำการเก็บไปด้านนี้ล่ะคุณผู้ชมโอ้เราเจอ redstone แล้วนะฮะคุณผู้ชมแล้วเราก็เจอเหล็กนะฮะเจอ lapis นะครับแต่ว่าโอ้ oh my god เราเจอในส่วนของ diamond นะฮะแล้วเราก็เจอลาวาด้วยคุณผู้ชมโอเคถ้างั้นนะครับทุกคนมันถึงเวลาแล้วคุณผู้ชมที่เราจะทำการ spawn point ไว้ตรงนี้อย่างแรกเลยคุณผู้ชมเราจะทำการ spawn point ไว้ตรงนี้ใช่ไหมถ้างั้นก็ทำการพิมพ์ spawn point at all ไปนะฮะแค่นี้เองคุณผู้ชมหลังจากนั้นนะครับเราจะทำการวางโต๊ะครับนะฮะแล้วก็วางเตาเผาไว้นะฮะผมจะทำการใส่เชื้อเพลิงไปก่อนนะคุณผู้ชมแล้วก็ทำการใส่เหล็กเข้าไปนะฮะเราต้องการเหล็กเท่าไหร่เนี่ยคุณผู้ชม2ก้อนละกันนะฮะว่าเรามีก้อนที่3แล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราจะทำการ craft เป็น diamond กันนั่นเองนะฮะสวัสดีเพื่อนโอ้โหให้ตายเถอะคุณผู้ชมโคตรแฟนตาซีนะฮะไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะแฟนตาซีมากมายขนาดนี้นะฮะคุณผู้ชมคิดว่าด้านล่างลาวามีอะไรฮะผมคิดว่ามันต้องมีอะไรที่น่าสนใจแน่ๆเลยนะฮะไม่งั้นเนี่ยมันคงไม่มีลาวาอยู่ถูกต้องไหมฮะคุณผู้ชมโอเคทำการ craft เป็น pickaxe ไปนะฮะแจมคุณผู้ชมมาเรามาทำการเก็บเจ้าตัว diamond กันเลยดีกว่านะฮะโอ้โหมีลาวาตรงนี้นะฮะเกือบแล้วคุณผู้ชมได้มาทั้งหมด4ก้อนนะฮะอย่างน้อยผมก็น่าจะทำการ craft ขวานได้ถูกต้องไหมฮะคุณผู้ชมโอเคแล้วก็ทำการ craft ขวานไปนะฮะเยี่ยมได้มาเรียบร้อยแล้วฮะคุณผู้ชมไหนดูซิคุณผู้ชมว่าด้านนี้มีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าเผื่อเราเจอ diamond เจอ diamond Oh my god ดูโคตร perfect นะมาเรามาทำการเก็บ diamond เพิ่มอุ้ยเจอเท่าไหร่เนี่ย3หรอ4ก้อนว่ะคุณผู้ชมโอ้โห อย่างนี้ผมก็ทำการ craft pickaxe ได้อีกนะเนี่ยคุณผู้ชมมาฮะคุณผู้ชมมาถึงเวลาแล้วนะฮะที่เราเนี่ยจะมาลงลาวากันนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าฮะคุณผู้ชมว่าถ้าเกิดเราลงลาวาเนี่ย damage นะฮะแล้วก็หัวใจของเราเนี่ยมันจะอยู่ประมาณไหนกันนั่นเองนะฮะเอาอย่างคุณผู้ชม1 2 3โบ๊ะไปหนึ่งที <laughs> Oh my god คุณผู้ชมดูหลอดเลือดแล้วสิฮะโอ้โหอันนี้ผมทำการกินอาหารให้ด้วยนะเนี่ยคุณผู้ชมทำการ refill ไป <laughs> อารมณ์เหมือนกับว่าเรากำลังกินแอปเปิลทองอะไรประมาณนี้ฮะคุณผู้ชมคือคุณผู้ชมดูดิฮะหลอดเลือดเราแบบเยอะมากนะฮะแล้วคือแบบว่ามันไม่มีที่สิ้นสุดด้วยนะครับน้องๆโอ้โห อ่ะขึ้นมาก่อนนะฮะแล้วทำการใส่ในส่วนของเนื้อไก่ไปนะฮะแถวนี้มีโคไหมอ่ะคุณผู้ชม <laughs> แล้วเราก็จะเดินติด AFK ในรูปแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะมันไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราเลยนะเนี่ยคุณผู้ชมผมบอกให้นะฮะโคตรดีเลยด้วยซ้ำนะฮะนี่ทำการเก็บโคสักหน่อยนะฮะเอามาสักประมาณ3ก้อนประมาณนี้โอเคได้มา4ก้อนนะฮะโอ้โหหลอดเลือดเราโคตรเยอะคุณผู้ชม <laughs> ผมคิดว่ามันคงเป็น mod ตัวหนึ่งนะฮะที่หลายคนเนี่ยน่าจะชื่นชอบมันมากๆเลยนะฮะเพราะเจ้า mod ตัวนี้เนี่ยทำให้คุณผู้ชมนะฮะเป็นอมตะเลยก็ว่าได้นะผมอยากลงไปว่ายน้ำอะครับทุกคน <laughs> เฮ้ยลงได้เฉยคุณผู้ชมโอ้โห ให้ตายเถอะคุณผู้ชม <laughs> คุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นผมเท่าไหร่นะฮะว่าตอนนี้ผมกำลังโดนเผาไหม้นะฮะนี่ไงผมโผล่หัวขึ้นมาแล้วทุกคนไม่เห็นผมเหรอฮะนี่ไง <laughs> นี่โอ้โหโผล่หัวมานิดนึงนะฮะคุณผู้ชมได้เห็นหัวนะฮะโอ้ยโอ้ยโอ้ยตรงนี้น่าจะหลุมลึกอยู่นะครับน้องๆแต่ว่าตอนนี้เนี่ยพี่มองอะไรไม่เห็นเลยนะฮะเรามาด้านนี้ได้นะครับทุกคนโอเคไม่ตายเถอะคุณผู้ชม <laughs> อะไรมันจะ easy ขนาดนี้วะโอ้โหหลอดเลือดเรานี่คือแบบว่าขึ้นทวีคูณทวีคูณมากๆเลยนะฮะมองไม่เห็นอะไรเลยอะครับทุกคนถ้าเกิดสมมติว่าเราเห็นอะไรสักหน่อยนึงมันก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีมากกว่านี้เลยด้วยซ้ำนะฮะโอเคโอเคโอเคขึ้นมาข้างบนละกันนะฮะคุณผู้ชมอ่ะแล้วก็ทำการกินอาหารไปนะฮะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ทำการ refill นะฮะเป็นไงคุณผู้ชม จากที่เรามาเริ่มต้นนะฮะเรามีแค่2หัวใจเท่านั้นนะฮะตอนนี้นะฮะหัวใจเรามีทวีคูณแบบเยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับและเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมคือคอนเทนต์ของเราภายในวันนี้นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะฮะผมอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์และอย่าลืมกดติดตามและกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจผมด้วยไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆสามารถกดกริ่งช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับน้องๆสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็วันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนละกันโอกาสหน้าเจอใหม่กับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย